วันนี้ คุณน้ำฝน อยากจะบีฟ เรื่องอะไรนะคะ
scope งานนะคะคุณพิง
คิดว่า วันนี้ เวลาน่าจะไม่ได้แล้วค่ะคุณน้ำฝน ขอบีฟต่อ พรุ่งนี้ได้ไหมคะ
ค่อนข้างที่จะ นานเลยนะครับที่จะรอเจอคุณพิงอีกรอบหนึ่ง
ขอเสียง คนที่ถูกบีบตอน6 โมงหน่อยค่ะ